ภายในวัดแจ้งยังมีอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ที่สำคัญที่สร้างปาฏิหาริย์มาแล้วนับไม่ถ้วนนั่นก็คือองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณสามขา
คนที่บอกว่าวันนี้ท้าวเวสสุวรรณมีสามขา
ครับ
ก็คือคุณป๋องสุพรรณ
ครับผม
ครับสวัสดีพี่ป๋องพี่ป๋องสวัสดีครับวัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี้มาตามที่พี่ป๋องบอก
ครับ
บอกว่าจะต้องมากราบท้าวเวสสุวรรณที่นี่สักครั้งหนึ่ง
ที่นี่ครับที่นี่เลยครับเป็นเป็นวัดเก่าแก่
ครับ
เป็นวัดในตำนาน
ครับพี่
บางคนอาจจะทราบว่า วัดแจ้งกับวัดโพมีที่กรุงเทพ
ครับ
ครับ
แต่จริงๆว่าลุ่มแม่น้ำบางปะกงเนี่ยเป็นวัตถุมงคลอันศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีปาฏิหาริย์มากมายนะคือท้าวเวสสุวรรณเนี่ยท่านเป็นผู้เหมือนจตุกรบาลสี่ทิศดูแลพุทธศาสนาจริงๆแล้วนะจะเหยียบหีบสมบัติทั้งหมดเจ็ดหีบทีนี้ที่นี่เขารวมมาเนี่ยเนี่ยเป็นยักษ์สามขาเหยียบหีบสมบัติหีบสมบัติก็คือเป็นเจ้าแห่งทรัพย์
อ่า ครับ
คือจริงๆแล้ว คุมคนอ่าเป็นบริวารเพชรนินจินดาคู่ครองก็ต้องขอยักษ์นะ
ที่เนี่ยเหรอ
ว่าเออขอให้ได้คู่ครองที่ที่ที่จิตใจดีอาการครบสามสิบสองใครไม่มีเงินขอเงินใครไม่มีทรัพย์ขอทรัพย์
ซึ่งแต่เดิมทางวัดมีท่านท้าวเวสสุวรรณองค์เก่าอยู่ก่อนแล้วแต่คนในวัดได้เกิดนิมิตขึ้นซึ่งในความฝันมียักษ์ตนหนึ่งได้มาบอกให้สร้างท่านท้าวเวสสุวรรณองค์ใหม่ขึ้นแต่ต้องมีสามขาซึ่งเป็นขาที่ให้โชคให้ลาภเหยียบสมบัติอยู่
เหตุผลที่จะสร้างท่านเนี่ยคือให้ท่านปกป้อง พุทธศาสนาส่วนหนึ่งนะเป็นความเชื่อของเราชาวพุทธแต่ตอนใหม่ก็ประยุกต์อ่ะ เราไม่ได้ทำไห ทั้งเจ็ดไหให้คนเห็นแต่เราก็รวบไปเป็นหีบสมบัติไว้ด้านหลังของท่านเลยจะขาที่สามเป็นขาแห่งความมั่นคง
และในขณะที่ก่อสร้างอยู่นั้นไม่ทันได้แล้วเสร็จดีก็ได้สร้างปาฏิหาริย์ให้โชคลาภถูกรางวัลใหญ่ผู้ถูกรางวัลจึงได้นำเงินก้อนโตมาบริจาคเพื่อสมทบทุนในการก่อสร้างจนแล้วเสร็จสมบูรณ์
เขาบอกว่าต้องมาขอ ตอนมืด ส่วนมากจะมาขอเรื่องเรื่องงานเรื่องโชคลาภอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะได้กัน
เป็นความปาฏิหาริย์อย่างหนึ่งเมื่อสมัยที่ผมบวชช่วงบ่ายนี่แหละก็มานั่งตรงข้างข้าง กินรีแวบเห็นท่านนั่งชันเข่าอันนี้แหละผมบอกว่าเมื่อไหร่ผมก็ต้องเล่าว่าอย่างเงี้ยเพราะว่าอันนี้เห็นกับตา ท่านนั่งตรงที่ที่ท่านยืนเนี่ยนะแล้วท่านนั่งหันหลังชนไอ้ที่ยืนแล้วก็ เหยียดขาข้างหนึ่งและอีกข้างหนึ่งก็เอามือจับไว้อย่างนี้เลย
แต่หลังจากนั้นหากใครได้มาขอพรท่านท้าวเวสสุวรรณสามขาที่วัดแจ้งก็จะประสบความสำเร็จมีโชคมีลาภกันทั่วหน้า
ข้างล่างเป็นหีบสมบัติแล้วก็ให้คนเนี่ยเอาเอาเอาเงินมาใส่ได้ เอาเงินมาใส่มาอธิษฐานเอานี่นะครับ